ให้หนูหน่อยครับ หนูยังเพิ่งแกะเนี่ย
เพิ่งแกะอะไรอ่ะ
แกะอันนี้ไงหนูเพิ่งแกะอันนี้
เจ็ดโมงสามสิบสี่แล้ว
เหรอ
ลุงไทยด่าหัวน้าแฟดตายแล้วเนี่ยลุงไทยนะ
ไป
เออ น้าแฟดไปสายแล้วเนี่ย
อะไร มีใครละ
ฮะ
อะไร
วันนี้น้าแฟดเป็นครูเวร เนี่ยสามสี่ยังไม่ถึงโรงเรียนเลยไปถึงเจ็ดสิบสี่สิบห้าสิเนี่ย เพราะใครฮะ ได้ขนมอะไร
สี่ ขนมอันนี้
ดูรถช่วยน้าแฟดด้วยนี่ มีหมามีแมวหรือเปล่านี่ดูถนนด้วย
ไม่มี
นั่นนั่นมีไหม
มี
มีต้องทำยังไง
ให้หมาหยุด
เราสิต้องเบรกอันนั้นใครนั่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 น ใครนี่
ไอ้จอย
เอ้ยยายจอยยายจอยกับใครอ่ะ
ของตาตี
เออ อุ้ยอุ้ยทำไมมีหมอกออกมาจากรถนี่นี่นี่ดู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 มีหมอกออกมาจากรถนี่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 ดูนี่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  มีควันออกมาจากรถเลยนี่ มันเป็นอะไรนี่ทำไมมันออกมาอย่างนี้ฟิลเตอร์ทำไมมันมีควันออกมา อะไรอ่ะ
ไม่ใช่รถน้ำพังหรือเปล่า
โอ้รถเราพังหรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันเป็นไอเย็น จาก เอครับ มันตอนนั้นไม่ค่อยออกมา
อ่าก็ได้นะ
ก็ได้นะ
อ่าค่อยๆออกมาแล้วอ่ะ
ค่อยๆออกมาแล้ว
อ่าก็ได้นะ
ก็ได้นะ
อืมขอลาก่อนก่อน
ขอลาก่อนเลย อันนี้รถอะไร
อ่ารถตุ๊กตุ๊ก
รถตุ๊กตุ๊ก
มันจะพา ต้นกล้า ไปไหน
ต้นกล้าไปโรงเรียนออนไลน์ไงโรงเรียนบ้านเหนืออนุบาลบ้านเหนือ
มันจะพา ท่าน มันจะพาใครไปไหนอ่ะ
ฮะ
ใครอ่ะใครที่ใครที่
ใคร
สี
เดี๋ยวพี่เตอร์ก็ต้องใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียนเหมือนกันแหละเดี๋ยวพี่เตอร์ก็จะไปสมัครเรียนแล้วเดี๋ยวจะพาไปสมัครเรียนอยู่เดี๋ยวต้องถ่ายถ่ายรูปด้วยแต่ต้นกล้าก็กำลังไปโรงเรียน
ชมพู ไม่ไปจะกลับบ้านนะ
ฮะ
ไม่ไปจะกลับบ้านไปนะครับ
ทำไมอะครับ
เมื่อไหร่ก็หนูทำไม่เป็นไงถ้าเกิดก็ช่วยทำให้หนูเลย
จะช่วยอะไรหนูจะช่วยอะไรหนูก็ต้องเรียนหนังสือเองอะสิ
มันทำไม่เป็นที่
โอ้ยแต่มันทำไม่เป็นฉี่ไม่เป็นเฉืออะไรล่ะ
อ๋อก็หนูไม่รู้สิ
อ่ะหนู มานั่งเถียงกันหน่อยสิ
ก็หนูก็ไม่รู้สิคะ
ไม่รู้อะไรไม่เอาเท้าขึ้นมาแบบนั้นไม่ดี ขาสั้นๆน่ะ
เพราะว่า
ใครสั้นใครขาสั้น
เพราะว่านอนค่ะ
หนูง่วงนอนเหรอหนูไปนอนเลยเด้อไปโรงเรียนแล้วไปนอนเลยนะ แต่ไม่ใช่สิเราต้องไปเรียนหนังสือนะไม่ใช่ไปนอนนะ เอายังไง
เมื่อกี้หนูง่วงแล้วอ่ะ
ยังไง หนูง่วงแล้วเหรอ
ใช่เมื่อกี้เนี่ย
พอเราง่วงเราจะเกิดอะไรขึ้น
ง่วงนอน
ถ้าเรา ง่วงนอนเราจะเกิดอะไรขึ้น พีเตอร์เคยหาวไหม
ไปหา
เหรอถ้าหาวแสดงว่าอะไรหาวนี่
ง่วงนอน
นั่นไงชุดต้นกล้านะต้นกล้าไปโรงเรียนเห็นไหมชุดต้นกล้าไปโรงเรียนไม่เหนือน่ะ ลงมาแล้ว
หนูอยู่นี่
ดูน้องกายกับต้นกล้าน่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออเดี๋ยวไผ่เก็บเองเดี๋ยวไผ่เก็บเองการหล่นเดี๋ยวไผ่เก็บเอง
พัก
ขนมขนมร้อน ขนม เยอะ